ท่านผู้ชมที่ชมรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์อยู่นะฮะจะเห็นว่าในรายการของเรามีการนำเสนอเรื่องราวมากมายนะฮะที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนนะฮะหลายท่านถามมาว่าแจ้งเรื่องอะไรปรึกษาเรื่องอะไรได้บ้างครับพี่เกิดผลคะ
ถ้าเป็นปัญหาด้านกฎหมายก็จะมีทนายความมีนักกฎหมายให้คำแนะนำปัญหาด้านกฎหมายนะครับ
ค่ะ
และถ้าเป็นปัญหาเรื่องร้อนเดือดเนื้อร้อนใจก็โทรเข้ามาในรายการทางรายการจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ครับ
นะช่องทางการติดต่อของเราผ่านทาง Facebook สนามเป้าบรรเทาทุกข์เผื่อใครดูออนไลน์อยู่ก็พิมพ์แชทมาหน้าจอได้
ครับ ครับ
หรือถ้าจะเอาง่ายเอาสะดวกก็
โทรเข้ามาเลยครับหมายเลขโทรศัพท์ 0817159551 0817159552 และ 0817159553 3 เบอร์ครับ
ค่ะนะติดต่อกันทางไลน์ก็ขึ้นไลน์ดีหน้าจอพร้อม QR Code ให้เลยนะคะพี่เกิดผลนะคะเพราะว่ามีหลายท่านที่ชมรายการของเราอย่างเมื่อวานนี้ก็มีคนหนึ่งเป็นหนี้นอกระบบนะฮะที่ติดต่อเข้ามาทางรายการเรากำลังตรวจสอบข้อมูลอยู่
ครับ ครับ
นะฮะแล้วเดี๋ยวพอได้ในรายละเอียดก็จะมาเตือนภัยกันหน้าจอนะฮะเยอะจริงๆในปัญหาต่างๆและอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นปัญหาที่พี่น้องประชาชนแจ้งเข้ามานะฮะแต่ว่าไม่ได้แจ้งเข้ามาที่รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์อย่างเดียวแจ้งไปที่สำนักงานพระพุทธศาสนาเยอะกว่านะฮะต้องถามท่านผอ.อินทพร
ครับ ครับ
ครับ
ตอนนี้ชาวบ้านประชาชนเขาแจ้งสะท้อนปัญหาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนามาที่สำนักงานพระพุทธศาสนายังไงบ้างคะ
ก็แจ้งมาที่ไลน์ผมเองแหละครับ ส่งไลน์มาเลย
ส่งไลน์ตรงเลย
ใช่ครับ
ส่งอะไรมาให้ท่านคะ
เป็นภาพคอนเทนต์ที่ไปสร้างคอนเทนต์ที่ไม่เหมาะสม นะครับ แล้วก็ภาพ
ค่ะ
AI ต่างๆแล้วก็มีในเรื่องของการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ที่นำรูปที่เกี่ยวกับ พระพุทธเจ้าหรือ ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาไปทำเป็น
ค่ะ
สินค้าเป็นตราสินค้านะครับ เป็นรองเท้าเป็นอะไรพวกนี้ก็มีส่งมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งครับเชิญฮะ
ยก ตัวอย่างได้ไหมฮะท่านมีภาพอะไรบ้างไหนทีมงานเราขึ้นมาให้ดูมีทั้งเป็นแบบเป็นคลิปวิดีโอก็มีใช่ไหมฮะท่าน
ใช่ครับใช่ครับ
คลิปวิดีโอตัวนี้เราลองไปดูกันเลยคลิปวิดีโอนี้ก็มาจากผู้ชมส่งมาให้ด้วยใช่ไหมมีเป็นภาพคลิปวิดีโอนี่ใช่ไหมฮะท่านอินทพร
แล้ว ใช่ครับใช่ได้ส่งมาให้ครับ
เป็นลักษณะยังไงนะฮะท่าน
เป็นภาพที่คนแต่งกายคล้ายพระภิกษุนะครับ ไปบิณฑบาต
แต่ใส่ที่คาดผมด้วยเหรอคะ
นะ ใช่ครับใช่ครับ
โหพระใส่ที่คาดผมไม่มีมั้งค่ะ
นะครับ ก็ไม่มีแล้วครับ
แล้วปรากฏว่า ท่านผู้ชมเขาก็บอกว่าอยากให้สำนักพุทธช่วยตรวจสอบให้เหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของภาพคลิปวิดีโอ
ครับ นอกจากนั้นก็จะมีภาพ AI
ภาพ AI เป็นยังไงขอดูตัวอย่างหน่อยค่ะ
ภาพที่การสร้างประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ โดยโปรแกรมAI นะครับ อันนี้ที่เห็นเป็นตัวอย่างเนี่ยนะครับ
ค่ะอันนี้พระพุทธรูปกับคุณยายเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อคุณยายเกาะแขนพระพุทธรูปพระพุทธรูปจูงคุณยายบ้าง
ครับครับ
อ๋อ ค่ะดีนะเป็นรูปคุณยายนะฮะ
ครับ
อืมนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ เราก็ได้ทำงานนะครับเรารับไว้แล้วเราก็พยายามที่จะ หาช่องทางในการเผยแพร่นะครับก็ปรากฏว่า ทางพศเนี่ยต้องไปคุยกับเจ้าของแพลตฟอร์ม
อ๋อเราติดต่อเขาได้ไหมครับพวก
ถ้าเป็น Facebook ก็ต้องไปคุยกับ Facebook ก็ติดต่อได้เขาบอกมันไม่เข้าเงื่อนไขที่จะไปบล็อก เขามองเป็นในเชิงศิลปะไม่ได้ขัดต่อ
โอ้โห
ความอะไร
ความสงบของชุมชน
ความไม่สงบเรียบร้อย
ครับ
นะครับเช่นภาพลามกอนาจารหรือภาพที่จะไปก่อให้เกิดความเดือดร้อนต่อสังคมอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อ เขามองในด้านนั้น
เขามองในมุมนั้นนะครับ
งั้นเดี๋ยวเราลองไปฟังนะฮะพระภิกษุสงฆ์นะฮะท่านมองเห็นอย่างไรนะฮะท่านผู้ชมคะเรามีสายของท่านพระราชธรรมนิเทศหรือว่าท่านเจ้าคุณพยอม กลฺยาโณเจ้าวาดวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีนะฮะพร้อมอยู่ณขณะนี้แล้วกราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อพยอมค่ะ
เจริญพรจ้ะ
ค่ะหลวงพ่อคงพอได้เห็นข่าวนะฮะไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอที่เขาทำคอนเทนต์แต่จะออกสนุกสนานซะส่วนมากนะฮะแล้วมีพระแสดงอยู่ในคลิปนั้นด้วยหรือบางทีก็เป็นภาพ AI นะฮะภาพที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วก็เป็นรูปพระพุทธรูปมาจูงคุณยายบ้างนะรูปสามเณรซิ่งรถจักรยานมอเตอร์ไซค์บ้างหลวงพ่อคิดเห็นประการใดเจ้าคะ
พูดถึงเรื่องนี้อาตมาก็ เมื่อก่อนเนี้ยประมาณสัก3 ปีมั้ง ก็โดนเอาไป ล้อเลียนแต่ว่ามันมีลักษณะเป็นประโยชน์มากกว่าโทษเช่น
อืม
เขาก็เลียนเสียงเราเป๊ะเลยนะว่า โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า
ใช่
ไม่โกรธดีกว่าจะได้ไม่บ้าไม่โง่
โอ้ดังมากเลยค่ะคลิปนั้น
อะไรแต่ว่า ก็มีหน้าเรานะหน้าแบบนี้ไม่เปลี่ยนแปลง แล้วก็เสียงออกมาอย่างเงี้ยนะ คือเลียนแบบเป๊ะเลย
อือฮึ
แต่นี้ไอ้อย่างนี้มันน่าจะเป็นส่วนได้
ค่ะ
ส่วนดีเพราะเอาคำสอนไปนั่น
ค่ะ
ไปออกต่อไอ้ตอนที่เล่นพระพุทธรูปประจูอะไรอย่างเงี้ย ไอ้นี้ไม่ดีแล้วเล่นเกินเหตุละ
อืม
เลยเถิดละ
อืม อืม
เรียกว่า ขาดความยำเกรงเคารพกลัวบาปกลัวกรรม เล่นเลยเถิดนี่แหละที่มันจะต้องจัดการกัน
ค่ะ
แต่ถ้า เอามาล้อเลียนในทางที่คำสอนแล้วเลียนเสียง
อืม
ไอ้อย่างนี้มาว่ามันมีผลบวกมากกว่าผลลบ
อืม
แต่ที่ดูที่เล่าเมื่อตะกี้เนี่ย
ค่ะ
มันเริ่มลบแล้ว เป็นผลลบแล้ว
ค่ะ
แล้วทำให้เกิดความรู้สึกความเคารพยำเกรงจะหายไปเพราะเอามาเล่นเป็นของเล่นไปแล้ว
อืม อือฮึ
ทำศาสนาเป็นของเล่น
อือฮึ
อย่างนี้ก็ฝ่ายเจ้าหน้าที่สำนักพุทธหรือใครก็ เจ้าหน้าที่ทางกฎหมาย ตามได้ก่อนเตือนได้ก่อนถ้าเตือนไม่ฟัง
อืม
ก็ว่ากันไปปรับกันไปจับกันไป
อืม
แต่ก็ขอเตือนคนที่เอาไปทำ เนี่ย
ค่ะ
ให้นึกสักนิดถึงว่า มันไปหยามน้ำใจคนที่เขาเคารพนับถือ
อืม
เป็นการล่วงเกิน ไม่ยำเกรง ไม่อายชั่วไม่กลัวบาปอย่างนี้ก็ต้องกำราบกันไป
ค่ะหลวงพ่อคะแล้วถ้าเกิดเขาถามว่ามันบาปตรงไหนมันไม่ได้ผิดศีลห้าข้อไหนนี่นาไม่ได้ฆ่าสัตว์ไม่ได้ขโมยของใครไม่ได้พูดปดไม่ได้ผิดลูกผิดเมียใครไม่ได้เสพยาศีลห้ายังไม่ผิดเลยแล้วมันบาปตรงไหนเจ้าคะหลวงพ่อคะ
มันบาปตรงที่ว่าเป็นอุปกิเลส 16มีข้อหนึ่ง
โอ้
คือ เอาไปล่อเล่น เอาไปทำให้มันแล เหมือนอย่างกับว่าเป็นของเล่นได้
อือฮึ
เอา ลบหลู่เข้าข้อลบหลู่
อ๋อค่ะ พระพุทธศาสนาไม่ใช่ของเล่นนะ
อุปกิเลสชอบลบหลู่ฮะ
อืม ค่ะไม่บาปกรรมตรงนี้มีไหมคะหลวงพ่อถ้ามองในมิติทางพระพุทธศาสนาค่ะผลกรรมเนี่ยค่ะหลวงพ่อ
อย่างน้อยเขาก็จะเป็นคนขาดความน่าเชื่อถือ
อืม
ขาดความเคารพยำเกรงเพราะว่า คนเขาไม่ชอบใจซะแล้วอ่ะ
อืม
บาปนี่มันก็อยู่ตรงที่ว่าคนไม่ชอบนั่นแหละพอคนไม่ชอบมากๆด่าว่ากันมากๆเขาก็ต้องเศร้าหมอง
อืมอืม
บาปคือสิ่งที่ทำแล้วเศร้าหมอง
ค่ะ
ถ้าคนออกมาลุมยำด่ากัน กระสุนตกนะ
อืม ค่ะ
มันจะเหมือน เศษเวรเศษกรรมตกใส่ เพราะไป
อา
เล่นซะเลยเถิดนี่
อืม
ไม่รู้ที่สูงที่ต่ำ ในภาษาชาวบ้านก็ไอ้คนที่ไม่รู้ที่สูงที่ต่ำไม่รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ภาษิตจีนเขากล่าวไว้บทหนึ่งดีมาก
ค่ะ
คนจะสูงส่งสง่างาม ก็เพราะเขารู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
อืม
คนจะตกต่ำ ต่ำตมจมลึก ก็เป็นคนไม่รู้ อะไรควรอะไรไม่ควร
อือฮึ
เนี่ย ถ้าเขาไม่รู้แล้วก็ทำเรื่องไม่ควรเรื่อยๆ เขาก็จะต่ำตมจมลงไป จากการเชิดชูบูชาเคารพนับถือ คนเราเนี่ยเกิดมานะมันก็ต้องการ เป็นคนได้รับคำชมว่าคุณเป็นคนดีนะคุณประดิษฐ์คิดอะไรดีนะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
คนดีเนี่ยสำคัญที่สุด เขาจะได้อะไรต่ออะไรก็ไม่เท่ากับได้เป็นคนดี
เจ้าค่ะ
และเขาจะถูกตำหนิอะไร ก็ไม่เท่ากับไอ้คนเสียคนไอ้คนหมดคน ไอ้คนไม่มีความเป็นคนอะไรพวกนี้
อืม เจ้าค่ะสาธุแม่ฟังหลวงพ่อพยอมพูดแล้วสว่างเลยนะฮะใครที่ทำอยู่เลิกได้เลยนะกราบขอบพระคุณหลวงพ่อพยอมอย่างยิ่งที่เมตตาชี้แนะนะเจ้าค่ะ
สาธุครับสาธุครับ
จะเจริญพรจ้ะ
นมัสการเจ้าค่ะท่านผู้การคะ
ครับผม
ถ้าในแง่นี่โอ้โหแง่ศีลธรรมเต็มๆเลยนะแต่ในแง่กฎหมายนี่จัดการยังไงได้บ้างไหมคะ
กฎหมายที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับในกรณีที่เอาคอนเทนต์ แต่งตัวเลียนแบบพระสงฆ์นี่นะครับก็ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา108 208นะครับก็คือผู้ใดแต่งกายนะครับโดยแสดงว่าเป็น
ค่ะ
ภิกษุโดยไม่ชอบนะครับเพื่อให้ผู้บุคคลอื่นเชื่อว่าตัวเองเป็นบุคคลเช่นนั้นแต่ในกรณีตามกฎหมายนี้นะครับก็ต้องมีเจตนานะครับเจตนาที่ให้เขา เชื่อว่าตัวเองเนี่ยนะฮะคนที่แสดงเป็นพระเนี่ยเป็นพระจริงๆเหมือนกับพระปลอมออกบิณฑบาตรับบริจาคอะไรต่างๆเนี่ยอันนั้นก็คือผิดกฎหมายอาญาแต่กรณีที่เป็นคอนเทนต์เนี่ยก็คือเป็นการเนี่ยถ้าเราดูอยู่แล้วเนี่ยมีหมวกมีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
ก็คงไม่เชื่อหรอก
รู้ว่าปลอมเป็นแกล้ง
ดูว่า แกล้งเป็นตลกอะไรเงี้ยนะเหมือนตำรวจอะแต่งชุดตำรวจไปแสดงหนังไปแสดงตลกก็มีใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อแต่งแบบตำรวจขึ้นโรงพักไปขอให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาอะไรอย่างเงี้ยนะ
แกล้งแต่งตัวเป็นสงฆ์เป็นตลก อ่า อืม
อย่างเงี้ยผิดกฎหมายอาญาแน่นอนนะฮะ
คือให้ดูออกว่าเจตนาเพื่
ต้องดูเจตนา
ออะไรใช่ไหมฮะท่าน
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วในกรณีเช่นนี้นะฮะถ้าหากว่าคนที่เขามาแต่งกายคล้ายๆนะฮะแต่ว่าดูออกด้วยเจตนาก็ดีแต่ว่าเขาได้ผลประโยชน์ไปด้วยนะบางคนบอกทำอย่างนี้เขาก็เล็งผลประโยชน์นะคือให้เรตติ้งเขาขึ้น
ใช่
นะฮะยอด engage เยอะขึ้นนะฮะ YouTube มีคนเข้าไปดูคนไปดู YouTube เยอะๆได้เงินนะท่านผู้การ
ครับ
อันนี้นี่เข้าข่ายไหมคือเขาทำเพื่อหวัง ผลประโยชน์รายได้เข้าตัวเขา
ถ้ามันไม่เข้าองค์ประกอบเรื่องของการฉ้อโกงนะครับแสดงข้อความอันเป็นเท็จเนี่ยนะครับก็ดูอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้มีการปกปิดนะครับข้อความหรือว่าแสดงข้อความอะไรเป็นเท็จอะไรมันก็อาจจะไม่ผิดกฎหมายนะครับในเรื่องของปอาญานะครับอะไรฉ้อโกงประชาชนนะครับส่วนในเรื่องของพรบคอมก็ต้องดูว่ามันเป็นเรื่องข้อมูลอันเป็นเท็จหรือเปล่าถ้าเกิดว่ารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องตลกเรื่องจริงมันก็ไม่ผิดกฎหมายนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ แต่มันอาจจะผิดความรู้สึกของชาวพุทธใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับครับ
ครับผมครับ
บางคนบอกถ้าเอาพ่อเอาแม่มาล้อเล่นนะลูกอยู่ไม่ได้แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยยิ่งกว่าพ่อยิ่งกว่าแม่นะ
ครับ
<laughs> ถ้าจะว่าไปโดยหลักการใช่ไหมท่านผอ.อินทพร
ครับ ครับ ในส่วนของพศเนี่ยก็เห็น ผู้ที่ร้องเรียนมาเนี่ยเกิดความไม่สบายใจ
อืม
ก็เหมือนหลวงพ่อพระอาจารย์พยอมท่านบอกว่าอะไรควรไม่ควร
อือฮึ
นะครับผมว่าช่องทางเนี่ยท่านจะไปทำลักษณะคอนเทนต์ จะมีเจตนาหรือไม่มีเจตนาอะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยท่านได้ผลประโยชน์ นะครับแต่ผลเสียมันเกิดกับสังคมต่อความรู้สึกของ
อืม
พี่น้องประชาชนที่ นับถือ
ทุกข์ร้อนใจ
พระเจ้าพระสงฆ์เนี่ยผมว่าเว้นเถอะไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ไปทำคอนเทนต์ทนายอะไรเงี้ยนะ
นะครับ ครับ
<laughs> ไม่สมมตินะคะพี่เกิดผลมองหน้าเลยนะคะถามพี่เกิดผลในแง่มุมของกฎหมายเนี่ยเหมือนเราจะทำอะไรไม่ค่อยได้หรือเปล่าครับพี่เกิดผลครับหรือว่าต้องมองมิติมุมไหนบ้าง
คือถ้าจะเอาในทางประมวลกฎหมายอาญาหรือว่าความผิดทางอาญาน่าจะยังไม่สามารถดำเนินคดีได้
ค่ะ
เพราะว่ามันขาดเจตนากระทำความผิดทางอาญา
อือหือ
แต่ว่าการกระทำของเขาอย่างท่านผอ.พูดมันก็มีส่วนหนึ่งก็คือว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยทำเพื่อผลประโยชน์ของเขา
ค่ะ
ผลประโยชน์ตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องของการ ได้ผลประโยชน์จากการ จาก YouTube จาก Facebook จากอะไรก็แล้วแต่ในมุมมองผมมองว่า ในทางอาญาอาจจะผิดไปได้
อือหือ
แต่ถ้ามันเกิดความเสียหายต่อจิตใจต่อสังคมต่ออะไรเนี่ยมันอาจเป็นละเมิดได้ในทางแพ่งนะครับ
เหรอคะ
เพราะฉะนั้นเป็นละเมิดขึ้นอยู่กับว่าใครจะเป็นเจ้าภาพในการบอกกล่าวเขาไปว่า หน่วยงานนี้ สังคมนี้ได้รับความเสียหาย ควรจะยุตินะถ้าไม่ยุตินะอาจจะมีการ ฟ้องนะอะไรก็ได้
เรียกค่าเสียหาย
เรียกค่าเสียหายปรับให้สังคมรับทราบได้ คือไม่จำเป็นต้องเรียกค่าเสียหายนะครับเพราะถ้าฟ้องกันจริงศาลมีคำสั่งให้กระทำการหรืองดเว้นกระทำการก็ได้นะในคดีแพ่งอ่ะ
อืม อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าในคดีแพ่งมัน อำนาจศาลกว้างกว่าในคดีอาญาคดีอาญาคือศาลจำคุก
ค่ะ
ปรับหังริบทรัพย์ใช่ไหมครับแต่ในทางแพ่งให้กระทำการไม่กระทำการหรือบังคับทรัพย์สิน
อ๋อ อือหือ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาไปกระทำการแล้วทำให้คนอื่นเขาได้รับความเดือดร้อนศาลก็อาจสั่งให้ยุติไม่ให้กระทำการถ้ากระทำการก็เป็นความผิดอันนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับหน่วยงานไหนเราจะเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ อ้าวหน่วยงานไหนจะเป็นเจ้าภาพ
จะเป็นฝ่ายปกครองหรือจะเป็นพศเป็นอะไรก็ว่า
สำนักงานพระพุทธศาสนาสิคะถึงจะสามารถ
ก็แล้วแต่เพราะ ผมไม่รู้ว่าเนื่องจากว่า
รับบทบาทนี่เลย
ส่วนราชการจะทำอะไรได้ต้องมีกฎหมายรองรับด้วย
ใช่ใช่
ก็เลยไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนที่มีอำนาจใน การว่ากล่าวตักเตือนหรือดำเนินคดี
คือถ้าฟังอย่างที่ท่านทนายเกิดผลบอกนะท่านผู้ชมที่เคารพแสดงว่ามันมีช่องอยู่นะ
มันมี2-3ช่องนะครับ
ช่องที่จะปราม ช่องที่จะปราบ
ก็คือหนึ่ง ถ้าอาญาไม่ได้เลยเนี่ย
อ่ะ
แพ่งได้แน่นอนถ้าเป็นเรื่องละเมิดเพราะกฎหมายละเมิดเนี่ย ผู้ใดละเมิดต่อบุคคลอื่นให้เขาเสียหายต่อชีวิตร่างกายก็ดีเสรีภาพอนามัยจิตใจ
จิตใจอ่ะอันนี้เข้าข่ายจิตใจชาวพุทธ
มันทั้ง มันได้หมดครับความรู้สึกต่างๆมันได้หมดรวมทั้งด้านปกครองแต่อันนี้มันก็ไม่เข้าข่ายปกครองหรอกผมก็เลยเหลือแต่แพ่งอย่างเดียว
อืม ค่ะค่ะ
ทีเนี้ย
คือเช่น
เชิญ
ครับ
พี่เกิดผลอีกนิดหนึ่งค่ะ
ทีเนี้ยทางด้านปกครองเนี่ย มันก็อาจจะแค่เรื่องของการว่ากล่าวตักเตือนด้านผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรเงี้ยอาจจะไปว่ากล่าวลูกหลานเขาทำนองนั้นให้ว่ากล่าวตักเตือนไป แต่ถ้าจะเป็นคดีความเนี่ยผมว่าแพ่ง
พอเป็นไปได้สูงเลยเป็นไปได้เลย
เพราะแพ่งได้แต่แพ่งมันได้อยู่แล้วแต่ใครเป็นเจ้าภาพแค่นั้นเอง
อ้าวถ้าเป็นเจ้าภาพพี่เกิดผลจะเป็นทนายให้ด้วยไหมคะ
มันมีหน่วยงานอยู่แล้วครับแต่ว่า
เอาก็มีฝ่ายนิติกร
ครับมันมีหน่วยงานอยู่แล้วขึ้นอยู่กับหน่วยงานไหนที่ว่าตัวเองมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ
ไหวไหมคะท่านผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาท่านอินทพรถ้า
คือจริงๆบทบาทหน้าที่ของพศเองเนี่ยในอำนาจหน้าที่เนี่ย
ปรามได้ไหมคะพอไหวไหมฮะ
ซึ่งมัน เราก็คิดว่าถ้าไปดำเนินคดีเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของเจตนา นะครับเขาก็อ้างว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะบ่อนทำลายพุทธศาสนา เป็นการสร้างมาเพื่อความบันเทิงในลักษณะที่ว่าเนี่ยนะครับแต่ต้องขอบคุณ คุณอนุมาที่ให้มาออกรายการนี้ว่ามันอยู่ที่จิตสำนึก นะครับ
อืม
มาให้ จิตสำนึกกับ คนในสังคมเขาไม่พอใจเขาไม่ชอบเขาจึงร้องเรียนมาที่พศ
อืม ค่ะ
นะครับก็อยากจะฝากไปนะครับไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งถึงแม้ว่า
อือฮึ
ท่านอาจจะรอดไปในช่องของประเด็นข้อกฎหมายนะครับแต่ในสายตาพี่น้องประชาชนนะเขาคงไม่เห็นด้วยนะครับ
อืมท่านจิตติพลอยากฝากเตือนยังไงบ้างไหมฮะในกรณีเช่นนี้อะค่ะบางทีอาจจะไม่ใช่ในแง่ของมิติพระพุทธศาสนานะศาสนาอื่นๆบางทีก็ถูกดึงมาล้อเลียนเช่นเดียวกันเนี่ยค่ะหรือว่ามาทำคอนเทนต์เหมือนกันเนี่ยค่ะ
ครับก็อย่างว่านะครับ เราเมืองไทยนะครับเป็นเมืองของพระพุทธนะครับแล้วส่วนมากแล้วประชาชนคนไทยก็เป็นพุทธศาสนิกชนนะครับอะไรที่มีผลกระทบต่อนะจิตใจนะครับของคนไทยนะครับก็ควรที่จะละเว้นนะครับแล้วการบางสิ่งบางอย่างก็ทำไปแล้วก็อาจจะล่อแหลมนะครับต่อการกระทำความผิดนะฮะกฎหมายไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นอาจจะมีการนะครับตัดแต่งนะครับเอารูปของคนอื่นนะครับนะมาตัดแต่งในเรื่องของทางวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วมาโพสต์เนี่ยนะฮะคือทำแล้ววันนี้ความผิดเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นทีเดียวสำเร็จเลยทีเดียวจาก1เป็น2จาก2เป็น3จาก3เป็น4ไปมากไปเรื่อยๆนะครับก็
อืม ค่ะ อือฮึ
จะทำอะไรก็คิดนะครับนะฮะทบทวนให้ดีก่อนนะครับเพราะว่าทางกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับก็มีหน่วยงานที่คอยรับผิดชอบตรวจสอบนะครับความถูกต้องการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับถ้าพบการกระทำความผิดนะครับเราก็จะดำเนินการอย่างเฉียบขาดอย่างแน่นอนครับ
ฉะนั้นตรงนี้ฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะคะแล้วก็ยังสามารถแจ้งเบาะแสเข้ามาได้อยู่ใช่ไหมฮะท่านอินทพรคะ
ได้ครับได้ครับ
ช่องทางไหนบ้างคะที่สำนักงานพระพุทธศาสนาเรารอรับอยู่ค่ะ
เราก็จะมีเพจสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ไม่โดนแฮ็กนะฮะท่าน
ไม่แฮกแล้วครับก็ต้องขอบคุณ
<laughs> ไม่โดน
หน่วยงานท่านผู้การที่เราบูรณาการทำงานด้วยกันอย่างรวดเร็วนะครับ
อืม ค่ะ
เราก็แก้ไขปัญหาได้ภายในวันเดียวตอนนั้นมันมาจากต่างประเทศ
อืม อ๋อค่ะ
นะครับ ก็แก้ปัญหาไปได้แต่เราก็มีระบบที่ทางท่านผู้การได้ให้คำแนะนำนะครับที่เราจะป้องกัน
อืม แจ้งไปทางเพจเราได้
ทางเพจเราได้ครับหรือ เบอร์ผมก็จะมีอยู่
แจ้งมาที่สนามเป้าบรรเทาทุกข์กันแล้วเดี๋ยวปุ๊กจะส่งต่อไปที่ไลน์
ในสาธารณะอยู่แล้ว ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
ส่วนตัวท่านอินทพรเลย
ได้ครับ
นะเพราะลำพังตอนนี้ท่านก็รับทุกวันเยอะมากแล้วนะอ่านไม่ทันแล้วนะฮะ
ครับ
แบ่งส่งมาที่รายการเราก็ได้นะแต่ว่าที่รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เรานำเสนอนี่ก็คือด้วยความห่วงใย
ครับ
นะห่วงใยในพระพุทธศาสนานะฮะแล้วก็อยากให้พวกเราอยู่ในความสงบสุขด้วยกันนะฮะประเด็นตรงนี้นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณนะทั้งท่านผอ.อินทพรแล้วก็ขอบคุณทางท่านผู้การจิตติพลอย่างยิ่งนะฮะขอบพระคุณอย่างยิ่งค่
ยินดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงหน้านะพี่เกิดผลยังอยู่นะโอ้โหข้อกฎหมายเยอะมากพี่เกิดผลนะทุกร้อนของพี่น้องประชาชนติดตามกันต่อในสนามเป้าบรรเทาทุกข์ช่วงหน้าค่ะ
ครับ
เป็นหนี้นอกระบบหาทางออกไม่ได้สนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากหนี้นอกระบบติดต่อ 081 715 9551-3 ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ